สวัสดีครับ ตอนนี้มอนนะจ๊ะอยู่ที่ท่าเรือนวลทิพย์นะจ๊ะวันนี้เราจะไป หนีเที่ยวกันที่เกาะเสม็ดนะจ๊ะนี่เดี๋ยววันนี้เราไปสปีดโบ๊ทกันเลยเดี๋ยวรอเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะเสม็ดจ้า กำลังอยู่บนเรือสปีดโบ๊ทเดี๋ยวเราจะไปแว้นไปเกาะเสม็ดกัน เราไปเดินเล่น กลางทะเลกันดีกว่า ขึ้นมายังขึ้นมายัง
สามารถจับได้เลย
โอ้โอ้
ต้องวนมา เดี๋ยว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 
เอาเว้ย โอ้โอ้ วู้ฮู้ อยากได้รูปแล้วก็ต้อง โอ้ สวยอ่ะ ไหวไหมจ๊ะ ขึ้นมาแล้ว อยู่บนโต๊ะ อยู่บนโต๊ะโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ โอ้โห เปียเปียเปีย มีทุ่นให้เรามาถ่ายรูปแล้วตอนนี้คืออยู่ที่หาดทรายแก้วจ้ะก็จะมีทุ่นยาวๆแบบนี้ให้เรามาถ่ายรูปกลางทะเลจ้ะนี่ชมพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้นะจ๊ะ ไปมาเสม็ดก็อย่าลืมแวะมาหาดทรายแก้วแล้วก็มาถ่ายรูปบนทุ่นลอยน้ำแบบนี้นะจ๊ะ หี